สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดวงชะตาเดือนมกราคม 2568 สวัสดีปีใหม่ครับ ลัคนาราศีกันย์เริ่มต้นปี ดวงเศรษฐีมีโชค โอ้โห ใครที่ติดตามอาจารย์ตั๋งมานานจะรู้ว่าแหมไม่ใช้คำว่าเศรษฐีหรือดวงแบบรวย เงินล้านอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไม่อยากจะอวยเยอะ เพราะว่ามัน <coughs> เอาความเป็นจริงนะเอาความเป็นจริง แต่ว่า ของลัคนาราศีกันย์เนี่ยมกราคมเนี่ยแม่มันชัดซะเหลือเกิน <laughs> นะมันชัดจนอดใจไม่ไหวก็ต้องชมสักนิดหนึ่งว่ามันมีดวงเศรษฐีอ่ะไปกันเลย ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ เบอร์พร้อมเพย์หรือ QR Code นี้นะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech ครับ แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อนกั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ปิดผิวด้วย PVC เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ทำจากไม้ MDF มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษนะครับ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อ LINE แอด Shopee Lazada NocNoc นะครับ หรือว่าแท็กผลิตภัณฑ์ใน YouTube สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ก่อนจะไปเรื่องดวงนะ เศรษฐีต้องใจเย็นๆนะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เปิดคอร์สออนไลน์ครับ วิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ สไตล์ปัง10ทิศเรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดเต็มระบบ 2568 นะ รายละเอียดคอร์สเป็นคอร์สออนไลน์ครับ เรียนทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 11 โมงครึ่ง สอนสดออนไลน์สัปดาห์ละครั้ง ผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ ครั้งละ 2 ชั่วโมง 30 นาทีบวกๆนะครับ หลักสูตร 6 เดือน เริ่มวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ราคาเนี่ยคิดมาแล้วก็ 12,000 บาทนะ แต่ต้อนรับปีใหม่นะ รีบมาสมัครกัน นะ เหลือเพียง 9,900 บาทเท่านั้น ต่ำหมื่นนะ 6 เดือน นะครับ เรียนกันตั้งแต่ศูนย์ คือไม่รู้อะไรเลยอะนะ ชีวิตนี้ไม่มีทางดูดวงเป็นเนี่ย มานะ จะสอนให้ดูดวงเป็น คือมันไม่ใช่เรื่อง หลักการมันไม่ยาก แต่ส่วนใหญ่สอนให้มันยากนะ สอนให้มันยากนะ อ่านให้มันง่ายๆ เข้าใจความเป็นไป นะครับ ก็จะสามารถทำนายดวงได้ แล้วผมจะเคี่ยวทุกคน เรียกว่าถ้าดูดวงไม่ได้ก็ไม่ผ่าน นะ รับรอง รับประกัน มาเรียนกับเรา จะดูดวงเป็น ดูดวงตัวเองได้ดูดวงคนใกล้ชิดรอบข้างได้นะครับบางคน มีพรสวรรค์มีแวว เดี๋ยวปั้นให้เป็นหมอดูมืออาชีพไม่ต้องกลัวหรือหมอดูมืออาชีพท่านอื่น ที่ดูเรื่องตัวเลขดูเรื่องไพ่ยิปซีอย่างเงี้ย สามารถเอาหลักการพื้นฐานของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเข้าไปขยายความเข้าไปจับเนี่ย รับรองว่าการทำนายของท่านเนี่ย มันจะครอบคลุมครอบฟ้าครอบดินครอบจักรวาลเลยนะครับสนใจ LINE แอดนะครับ @โหรา915หรือ QR code ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ โดยเฉพาะลัคนาราศีกันเนี่ยนะแม่ดวงเนี่ยมันน่าจะ ช่วงนี้เรียนอะไรก็ แข็งแรงมากเลยเดี๋ยวมาว่ากัน ลัคนาราศีกันปี 2568 ครับเห็นไหม ที่ทักเนี่ยดาวเกตเนี่ยพฤหัสเกตตีโกนเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยแม่ นะเดี๋ยวไปทีละดวงทีละดาวนะใจเย็นๆ สวย ดวงมาสวยแล้วนะครับลัคนาราศีกันครับดาวดวงแรก2มกราคมปีใหม่มาดาวอะไรที่ย้าย ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน เห็นไหม ดาวประจำตัวของท่านย้ายเข้าสู่ราศีธนู ดาวพุธเนี่ยอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นประใช่ไหมเพราะมันอยู่ตรงข้ามกับมิถุนเนี่ยนะดาวที่มันอยู่ตรงข้ามกับดาวเกษตรเนี่ยมันจะเป็นประเกษตรเกษตรแปลว่ามั่นคงประก็แปลว่าปราศจากประก็แปลว่าไม่มั่นคงแต่จริงๆแล้วนะมันได้ตำแหน่งหลายดีหลายตำแหน่งครับตำแหน่งแรกเขาเรียกว่าณระอุดมเกณฑ์นะครับ นระคือโสโรวุฒโธชีโว วุฒโธเนี่ยดาวพุธสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภาได้เป็นอุดมเกณฑ์ดาวประจำตัวได้เป็นอุดมเกณฑ์ และดาวพุธนั้นก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย เห็นไหม ตัวคุณกับงาน มันสานสัมพันธ์กันในพื้นดวงชะตาเดิม เป็นคนเก่งงานเป็นคนเอาใจใส่งานเพราะดาวประจำตัว ดาวชีวิตดาวจิตใจเนี่ย มันคือดาวดวงเดียวกับดาวงาน ฉะนั้นดาวการทำงานของท่านกับดาวตัวเองของท่านเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกัน ฉะนั้นลัคนาราศีกันเป็นคนตั้งใจขยันทำงานละเอียดรอบคอบเพราะเป็นคนธาตุดิน เป็นดินล้วนดินละเอียด ไม่ใช่เป็นคนที่ทำงานหนักหนักแบบงานนั่งโต๊ะนั่งวิเคราะห์ข้อมูลนั่งทำนู่นทำนี่หยิบจับทำงานอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ไม่ได้เป็นงานที่ใช้แรงใช้พลัง action เยอะ เห็นไหมเป็นงานวิเคราะห์วิจัยนะ กฎหมายบัญชี นะ วิชาการอะไรพวกนี้ลัคนาราศีกันจะถนัดผมเจอเยอะมากคือเยอะที่สุดคือนักบัญชี หรือทำงานเกี่ยวกับตัวเลขทำงานเกี่ยวกับบุคคล HR ทั้งหลายเนี่ยลัคนาราศีกันเนี่ยเป็น วิเคราะห์นะดูแลจัดการอะไรต่างๆเนี่ยดาวพุธเนี่ยขยับ เข้าสู่เรือนพฤหัสหนึ่งได้อุดมเกณฑ์ใช่ไหมเข้าเรือนพฤหัส ใช่ไหมเป็นคู่วิชาการเลย สองดาวพุธเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยได้ตำแหน่งดาวยงยศพุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวสาม อันนี้ของแท้เลยเพราะลัคนาราศีกันเนี่ยอย่าได้กลัวว่าตัวสามตัวก็คือดาวประจำตัวของเราเนี่ยเห็นไหมไปอยู่ในสิงห์หรือธนูเนี่ยอย่าได้กลัวว่าตัวสามงั้นคือพูดง่ายอย่าไปกลัวว่ามันเป็นประ มันดีแล้วมันดีแบบ confirm 2-3 ตำแหน่งนะครับตนุพันธุ พันธุเนี่ยแปลง่ายๆกิจการ ครอบครัว บ้านรถที่ดินหลักทรัพย์คือตัวท่านเนี่ยจะไปผูกพันกับหลักทรัพย์ หรือเรื่องราวเหล่านี้ ไปผูกพันกับครอบครัว ไปผูกพันกับหลักทรัพย์ คำว่าผูกพันพันธุคือพันธะ เช่นอะไรซื้อขาย มีโอกาส ซื้อบ้านขายบ้านซื้อรถขายรถอะไรลักษณะแบบนี้ คือหนึ่งไปผูกพันกับหลักทรัพย์ พันธุคือพันธะคำว่าพันธะก็คือ พันธกิจทั้งหลาย ธุรกรรมทั้งหลายซื้อมาขายไป เซ็นโอนโยกย้ายมีโอกาส ในช่วงนี้ เพราะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยดูดีใช่ไหมฉะนั้นมันมีโอกาส บางคนมีที่ดินโอ้เยอะแยะ เฮ้ยแต่เงินสดมันขาดมือก็ผองถ่ายออกไปบ้างหรืออะไรลักษณะแบบนี้นะหรือว่าต้องการจะเปลี่ยนรถใหม่ก็ขายรถเก่าซื้อรถใหม่ นะจะย้ายบ้านขายบ้านเก่าซื้อบ้านใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไปได้หมดหรือเป็นจังหวะที่จะเริ่มทำอะไรเป็นของตัวเองเพราะว่าตนุพันธุตนุคือตัวตนพันธุคือกิจการก็ได้นะ หลักทรัพย์กิจการครอบครัวทั้งหลายเนี่ยพันธุทั้งนั้น ตัวเองไปอยู่ในเรือนพันธุก็ แปลได้อีกความหมายก็คือไปเริ่มต้นกิจการไปทำกิจการมีกิจการเป็นของตัวเอง หลายคนเนี่ย ก็เล่าสู่ประสบการณ์หลายคนเป็นนักบัญชี นะนอกจากทำอยู่บริษัทแล้วเนี่ยตัวเองยังพอมีเวลาว่างเพราะลัคนาราศีกันเป็นคนละเอียดขยัน ขยันแบบ เข้าใจไหม ขยันคือทำเรื่อยๆทำทั้งวันทั้งคืนน่ะมันไม่ใช่ขยันแบบออกไปแบกไปหามเข้าใจไหมขยันเดินทางติดต่อสื่อสารบางที ผมเจอเยอะอันนี้เอาดวงจริงมาบอกเลยคือนักบัญชีหลายคนเนี่ยบางทีรับจ็อบไปดูบัญชีให้กับเพื่อนไปดูให้กับบริษัทนู้นบริษัทนี้หรือบางทีไปดูแล หน่วยงานภาครัฐก็มี บางทีหน่วยงานภาครัฐอาจจะจ้างเป็น โปรเจกต์พิเศษให้ดูแลเรื่องภาษีดูแลเรื่องบัญชีตรงนี้ให้หน่อย ได้รับงานมาไม่ใช่น้อยๆนะ รับประมูลงานมาเคลียร์บัญชีอะไรลักษณะแบบนี้นะตรวจสอบบัญชีลักษณะเงี้ยนะหรือว่าท่านอาจจะเป็นนักกฎหมายท่านอาจจะได้รับคดีที่แบบเฮ้ยผลประโยชน์มันเยอะอะไรเงี้ยค่าตอบแทนสูงมีโอกาสนะครับ นะ ฉะนั้นใครที่แบบ ก้มหน้าก้มตาทำงานปีนี้เป็นปีใหม่แล้วเปลี่ยนแล้วเฮ้ยเริ่มนะคิดอ่านหารับจ็อบ ลำไพ่พิเศษ เพราะว่าทิศทางเนี่ยการเงินมันกำลังจะเข้ามา พอการเงินมันเริ่มกำลังจะเข้ามาเนี่ยโอ้โหชัดเจนว่าดูดีนะแต่ว่าผมจะไม่บอกหรอกอยู่เฉยๆเดี๋ยวเงินมันมาเองเพราะดาวการเงินมันดี ผมไม่แนะนำแบบนี้ ดาวการเงินมีแนวโน้มที่จะดีมีแนวโน้มที่จะรวยมีแนวโน้มที่จะเป็นเศรษฐีเฮ้ยทำดิ ทำตั้งแต่ตอนนี้ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองทำเป็นทำได้ คืออย่าให้ดวงเนี่ยมันทำงานเอง 100% เราช่วยมันหน่อย ใช่ไหม จะมีเงิน มีเงินแล้วทำไงก็ ทำงาน แล้วเดี๋ยวเงินมันก็เข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแบบเยอะเป็นพิเศษก็ว่ากันไป นะครับไม่ใช่โอ้โหดวงเดือนนี้เป็นเศรษฐีแน่นอนนอน <laughs> นอนรอนะสาธุนะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่รอด นะครับแล้วเนี่ยมันอยู่กับดาวอาทิตย์เห็นไหมดาวอาทิตย์ดาวพุธนี่มันคู่วิชาการโดดเด่นอยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสก็อยู่ในเรือนสุภะสวยงาม นะ ไปติดตามภาพรวมของปี68ที่ผมทำไว้แล้วดวงชะตาปี68นะของลัคนาราศีกันเนี่ยมันหนึ่ง ลัคนาราศีกันมันบอกได้เลยว่า1ใน3 1ใน3ราศีที่ ดวงดีมากในปี68ฉะนั้นที่มันเริ่มต้นมามันส่งสัญญาณมาแล้วตั้งแต่มกราคม มันจะไปพีคตอนพฤษภาสวยงามนะครับสวยงามแล้วก็ยาวทั้งปีเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ถัดไปครับ ดวงอาทิตย์ดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพที่5ของดวงชะตานะครับปุตภพปุตตะนะครับ วินาศปุตตะเห็นไหมมันมีโอกาสที่จะทำอะไรในการเริ่มต้นใหม่แบบ ฉับพลันทันใดคาดไม่ถึง ตรงนี้ ก็ไม่อยากจะบอกว่าให้รอเช่นเดียวกัน คำว่าคาดไม่ถึงเนี่ยแสดงว่ามันมาเอง ใช่ไหมเพราะมันมาจากภพวินาศ แล้วมาอยู่ภพปุตตะปุตตะแปลว่าโครงการโปรเจกต์การเริ่มต้นใหม่มันสอดคล้อง ที่ตัวท่านเองดาวประจำตัวท่านคือดาวพุธมันเริ่มขยับ ไปเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นกิจการหรือมีอะไรที่เป็นของตัวเอง งั้น เดี๋ยวมันมามันจะมา เพียงแต่ว่าตัวเราเองอ่ะ ก็เดินนำไปก่อนสิใช่ไหมตัวเราเองก็ต้องขยับ เปิดโอกาสเขาเรียกว่าเปิดประตูดวงอ่ะ เริ่มรับจ็อบ รับทำอันนู้นรับทำอันนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่อาชีพอะไรก็แล้วแต่นะที่ผมยกตัวอย่างนักบัญชีหรือนักกฎหมายเนี่ยเพราะมันจะเห็นภาพชัดเพราะว่าอาชีพเขาจะสามารถรับจ็อบได้ใช่ไหม ไปดูแลภาษีดูแลบัญชีให้กับ ตอนแรกก็รายบุคคลก่อนนะแล้วก็เริ่มมาเป็นองค์กรบริษัทอะไรเงี้ยมันจะเห็นภาพ ส่วนท่านทำอาชีพใดก็แล้วแต่ ก็สามารถเป็นครู ก็เริ่มสอนพิเศษได้ ใช่ไหม จากที่สอนในโรงเรียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ ก็สามารถเปิดรับติวพิเศษนะเนี่ยทำสื่อ TikTok YouTube สอนให้ความรู้ นะส่วนใครที่ถูกชะตาสนใจกับเรา เขาก็อาจจะ ติดต่อเข้ามาแล้ว ช่วยติวตรงนี้ให้หน่อยช่วยสอนมันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะประมาณนี้ยกตัวอย่างตรงนี้นะดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็เล็งกับดาวพระจันทร์พระจันทร์เพ็ญในภพลาภะสวย เห็นไหม อาทิตย์เล็งจันทร์อาทิตย์เล็งอังคารนะอาทิตย์เล็งจันทร์เนี่ยแน่นอนดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรแล้วเพ็ญด้วย พอเพ็ญก็สวยเลยนะแล้วอยู่ในเรือนลาภะแน่ดูดีทีเดียวแหละ ทีนี้ดาวพุธของท่านมาแล้วของแท้ ของแท้ ดาวพุธขยับเข้าไปสู่ภพปุตตะแปลว่าไปเริ่มต้นใหม่เห็นไหมจากที่ หลักทรัพย์ พันธุเข้าสู่ปุตตะแปลว่าตัวท่านเอง ไปเริ่มต้นใหม่ละ เริ่มต้นใหม่กับอะไรสักอย่าง เนี่ยทิศทางมันเป็นอย่างนี้ นะทิศทางมันเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนแปลงเริ่มต้น นะ เพียงแต่ว่าข้อดีข้อเสียมันมีไหมมันมีเช่นเดียวกันดาวพุธเนี่ยนะมันเล็งกับดาวอังคาร อาทิตย์เล็งกับอังคาร อันนี้อาจจะต้อง ระมัดระวัง นะครับ การติดต่อสื่อสารพูดจา เพราะพุธกับอังคารเนี่ยมันเป็นการถ้าถามว่าพูดเนี่ย ใช้คำว่าพูดตรงนะเป็นการพูดตรงไปตรงมานะครับพุธคือการเจรจาสื่อสารอังคารนี่คือความกล้าแข็งขยัน นะสามความหมายเลยแข็ง พูดแข็ง พูดแบบกล้า ก็คือตรงไปตรงมาเอาง่ายๆ นะครับ ทีนี้ความหมายเนี่ยมันก็ลึกซึ้ง นะ คือพูดตรงพูดแรง กับพูดแบบ ทำร้ายน้ำใจหรืออาจจะถึงขั้นเป็นคำหยาบคายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เราอย่าไปถึงขั้นนั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรก็ตาม โปรเจกต์ใหม่โครงการหรือมีการประชุมมีสัมมนาหรือว่าเป็นการก็เรียกว่า คุยกันประจำปีวางแผนโครงการใหม่ในปี68อะไรอย่างเงี้ยกับหน่วยงานหรือ กับลูกค้ากับอะไรก็ตามเนี่ย พูดตรงได้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก เพราะดาวมันมาชนกันแล้ว เพียงแต่ว่าพยายามพูดให้อยู่ในเนื้อหาสาระ นะ ติดต่อสื่อสารอะไรให้มันอยู่ในเนื้อหาสาระ มากกว่าที่จะเชือดเฉือนเข้าใจไหมเพราะว่ามันมีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูอยู่ด้วย มันมีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูอยู่ด้วยฉะนั้นต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะจ๊ะชาวลัคนาราศีกันย์นะอย่าพูดสร้างศัตรู คือพูดให้ตรงพูดให้ชัด และให้มันจบ แค่นั้นพออย่าไปพูดแล้วแบบเฮ้ยต่อเนื่องว่าเป็นแบบ ฉะนั้นก็พยายามตรงนี้นะครับพยายามตรงนี้นิดนึงนะคือเราไม่สามารถที่จะไปบอกตีความละเอียดได้ว่าเฮ้ยมันจะเกิดเหตุการณ์ในการพูด รุนแรงขนาดไหนฉะนั้นเราเตือนกันไว้ตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ มีปัญหาหรือต้องดีเบตต้อง discuss อะไรกันก็เอาหลักการไว้พูดให้ตรงพูดให้ชัด ไม่ต้องแรงไม่ต้องหยาบ ไม่ต้องไปสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ต่อเข้าไปบางครั้งมันอาจจะจบในตรงนั้น แต่เดี๋ยวมันจะ เก็บความไม่พึงพอใจกันไว้ และเดี๋ยวเขาไปแทงข้างหลังอะไรขึ้นมาอีกใช่ไหมฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับคือพูดให้จบตรงนั้นแล้วก็จบเลย นะอ่ะ ถัดมาครับ ดาวอังคารย้าย 25 มกราคมเป็นการย้ายกลับโคจรพักองศาข้ามราศีจากราศีกรกฎเนี่ยย้อนกลับ ไปสู่ราศีมิถุนดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลมเข้าสู่ราศีมิถุนธาตุลมอันนี้ก็ดูดีแหละ นะแล้วก็อยู่ในภพการงานเห็นไหมมันมีเกณฑ์ของความขยันขันแข็งขึ้นมาแล้วในเรื่องงาน มันมีการขยันแล้วเนี่ยตัวท่าน เริ่มอะไรใหม่ๆอาจจะไม่ใช่เรื่องงานก็ได้นะเป็นการเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิต นะแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยมันมีความคือมีดาวแห่งความขยันเข้ามา ลัคนาราศีกันเป็นคนขยันอยู่แล้วแต่เป็นขยันแบบละเอียด ขยันแบบ ส่วนตัวฉันอยู่เคาน์เตอร์ฉันเนี่ยฉันจบแล้ว นะจะเอกสารท่วมหัวยังไงฉันอยู่ของฉันตรงนี้ไม่ยุ่งกับใครฉันรับผิดชอบ นะ แต่ พอเมื่อดาวอังคารกลับเข้าราศีมิถุนเนี่ยมันจะเริ่มเยอะละมันจะเริ่มเยอะแล้วดาวอังคารมันคือแสดงความขยันขันแข็งอะ ใช่ไหม แล้วมันเป็นธาตุลมด้วยมันแปลว่าอยู่ไม่นิ่งแล้ว แสดงว่ามันต้องเขาเรียกว่างานเนี่ยจะต้องมีการขยับ มีการขยับมีการติดต่อมีการสื่อสารมีการเดินทาง อะไรบ้างแล้วแหละนะ ตรงเนี้ย ก็ตีความว่าดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ มันขยันในเรื่องงานอ่ะมันก็ต้องดีอยู่แล้วไม่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นผลเสียอะไรในดวงชะตาเลยครับ ใช้ได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้นขยับมากขึ้น จากที่นิสัยพื้นเดิมของชาวลัคนาราศีกันย์ ชอบอยู่กับที่ ชอบทำแบบรับผิดชอบมีอาณาจักรของตัวเองจบ โต๊ะทำงานชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมันจะเยอะมันจะน้อยอะไรก็แล้วแต่ชอบความเป็นส่วนตัวความเป็นอาณาเขต แล้วก็ทำตรงนี้จบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย ชอบรับผิดชอบอะไรลักษณะแนวนี้แต่ว่าพอดาวอังคารเข้ามาแล้ว มันต้องเริ่มข้ามแล้วก็เลยไหมเริ่มข้ามโต๊ะเริ่มข้ามห้องเริ่มไปนู่นไปนี่เริ่มขยับขยายแล้วนะครับตรงนี้ก็ เตรียมพร้อมไว้นะแต่ว่าส่งผลดีต่อดวงชะตาครับไม่เสียหาย สุดท้าย ไม่สุดท้ายนะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดแล้วกัน สิ่งที่รอมานานไอ้คำว่าดวงเศรษฐีคืออะไรคือตรงนี้แหละครับ ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวการเงินของท่าน โคจรย้ายราศี ยกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนหนึ่งมีมาตรฐานเป็นมหาอุดครับ อุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่อุดแปลว่าเยอะ อะไรเยอะเงินเยอะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวตัวแทนภพสุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองก็เยอะ เงินกับความก้าวหน้าเยอะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน สามารถที่จะเอามาผูกโยงกันได้ทันทีตรงจุดนี้ หนึ่งนะเป็นมหาอุด สอง แลกเรือนกับพฤหัส นี่แลกเรือนกับพฤหัส ดาวศุกร์อยู่บ้านพฤหัสพฤหัสอยู่บ้านดาวศุกร์ ปัตตนิสุภะสุภะปัตตนิโอ้โห เขาเรียกว่าดาวดีแลกเรือนกันมันก็เลยกลายเป็นเกษตรทั้งคู่ฉะนั้นนอกจากจะเป็นอุดแล้วยังเป็นเกษตรเกษตรแปลว่าแน่นอนมั่นคงแสดงว่าไอ้เงินเยอะๆเนี่ย เกิดขึ้น แน่นอน ถึงได้ชัวร์ถึงได้กล้า เขียนหน้าปกเลยว่าดวงเศรษฐีมาแล้ว <laughs> มันเป็นอุดแล้วมันแลกเรือนเกษตรอีกแสดงว่าไอ้ความเป็นอุดนั้นมันเป็นเกษตรซ้ำเข้าไปอีกมันยิ่งแน่นอนเข้าไปอีก 3ดาวศุกร์อยู่ในภพที่7อุดมเกณฑ์ไงครับอุดมก็แปลว่ามากนะ เติมความหมายเข้าไปอีกซ้ำเข้าไปอีก ใช่ไหม อุดมสมบูรณ์อุดมเกณฑ์ นะนรักคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนีและลาภา ดาวการเงินเป็นอุดมเกณฑ์ก็แปลว่าเงินเยอะดันเป็นอุดอีกเยอะมากอีก สลับเรือนกับพฤหัสแสดงว่ามันเกิดขึ้นแน่นอน หมดยังยังครับ ดาวศุกร์ขยับหนีจากดวงอาทิตย์ไป3ราศีอย่างนี้ดาวศุกร์เพ็ญ เพ็ญก็คือยิ่งส่องแสง ยิ่งสุกงอมอ่ะ คือเพ็ญเนี่ยมันไม่ได้มีมาตรฐานทางโหราศาสตร์ แต่โดยความหมายอ่ะดาราศาสตร์พระจันทร์สวยที่สุดคือพระจันทร์อะไรพระจันทร์เพ็ญ ถูกไหมดาวศุกร์ก็เป็นดาวแห่งความสวยงาม ดาวศุกร์เพ็ญเราก็จะเห็นดาวศุกร์สว่างส่องแสง ในค่ำคืน ช่วงหัวค่ำ ดาวศุกร์เนี่ยจะส่องแสงสองช่วงนะก็คือจังหวะมันเพ็ญเนี่ยก็คือห่างจากพระอาทิตย์3ราศีถ้าห่างไปข้างหน้าแบบนี้เราจะเห็นตอนหัวค่ำถ้าห่างไปข้างหลัง3ราศีเนี่ยเราจะเห็นตอนรุ่งสาง ไอการที่ดาวศุกร์อยู่ห่างจากพระอาทิตย์3ราศีไปข้างหน้าแบบนี้เราเรียกว่าดาวประจำเมือง เนี่ยคืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมืองข้างแรมจริงๆด้วยเนี่ยดูดิพระจันทร์อยู่ตรงนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แสดงว่าข้างแรม นะครับ ถ้าพระจันทร์เลยหน้าพระอาทิตย์ไปเป็นข้างขึ้น เนี่ยดาวประจำเมืองขึ้นเลยพอดีเลย นะดาวประจำเมืองแสดงความอุดมสมบูรณ์ นะเขาถึงเรียกว่าดาวประจำเมือง และลัคนาราศีกันเนี่ยโอ้โหคุณ เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็เรื่องเงินล้วนๆแล้วมันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอน นอกจากเงินแล้ว เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาแล้วจ้ะ ดาวพระเกตนี่มาแล้ว องค์เทพเทวาดาวเทพดาวทิพย์มาหาชาวลัคนาราศีกันแล้วโอ้โห สนุกสนานแล้วทีนี้นะเห็นไหมมันมีอะไรมาช่วยด้วย นอกจากพยายามทำเอง ไอ้ที่รวยไอ้ที่มีเงินที่ดวงดีเรื่องเงินมันก็เกิดจากตัวเองเพียงแต่ว่าดาวมันเป็นตัวบอกสัญญาณว่าได้เวลารับแล้ว ทีนี้ยังมีดาวทิพย์ก็คือเกตเข้ามาส่งเสริมเข้าไปอีกมันยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ครับ นะดาวเกตเดี๋ยวจริงๆมันจะออกฤทธิ์ก็คือเอาจริงๆก็คือกุมภาแหละ นะนี่มันย้ายสิ้นเดือนแล้วดาวศุกร์ก็เหมือนกันนะมันยาวไปจนถึงนู่นกุมภามีนา ฉะนั้นมกราเนี่ยใจเย็นๆหน่อยนะปลายเดือนมันถึงจะเห็นประโยชน์โพดผล เห็นแบบอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างชัดเจนดูดี ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์มกราคมนี้ แม่ ดูมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะเดือนมกราเนี่ยยังถือว่า ผมให้เป็นที่หนึ่งนะในเดือนมกราคมเนี่ยลัคนาราศีกันย์เนี่ยยังไม่รู้นั่นเหลืออีกหลายราศียังไม่ได้ทำนะ ตุลพิจิกมัง ธนูมังกรกุมมีเนี่ยยังไม่ได้ทำเดี๋ยว รอก่อนแต่ดูแล้วเนี่ยกันมาที่หนึ่งเลยตั้งแต่เมษมาถึงกันเนี่ยไม่โหกันมาที่หนึ่งนะครับในเดือนมกราคมนี้ก็ขอให้โชคดีนะ ฝากนะครับใครอยากจะเรียนโหราศาสตร์นี่มุมของชาวลัคนาราศีกันนะที่สามารถที่จะเรียนโหราศาสตร์ได้ดีนะในปี 2568 นะดูนะ ดาวเกตเห็นไหม กุมลักษ์ เนี่ยดาวเกตทับลักษ์แบบนี้ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพฤหัสอยู่ในภพสุภะ ความเจริญรุ่งเรืองในความรู้ ดาวพุธนี่ชัดเจนเห็นไหมเกี่ยวกับ วิชาต่างๆเนี่ยพุธกับพฤหัสเนี่ยมันเป็นวิชาการอยู่แล้วเกตเนี่ยพวกลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือถ้าไม่ไปเรียนโหราศาสตร์ก็ไปเรียนพวก เวทมนต์คาถา <laughs> หรือไม่ก็ไปเรียนดูพระเครื่องเรียนอะไรลักษณะแบบนี้ใช่ไหม คือเรียนอะไรแนวๆเนี่ย จะ work มากเลยอ่ะเพราะว่าปุตตะมันก็แปลว่าการศึกษาสุภะก็แปลว่าการศึกษา แล้วดูสิมันตรีโกณเนี่ยมันตรีโกณถึงกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเหมาะมากเลยเนี่ยมันเหมาะมากเลย นะครับชาวลัคนาราศีกันย์อ่ะ ใครที่อยากจะเริ่มดูดวงเป็นหรืออะไรก็มาเลยนะ ไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรมาเลย นะ แอดโหรา915นะครับหรือสแกน QR code ตรงนี้นะครับมาพูดคุยกันนะครับอ่ะชาวลัคนาราศีกันย์ครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟที่เบอร์ QR code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ลัคนาราศีกันย์โหต้องย้อนหน้าเพจเลย ดวงชะตาเดือนมกราคม 2568 สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ เริ่มต้นปีมาดวงเศรษฐีมีโชค โอ้โห เฮงปังรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ